สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะพระบ้านๆนะมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ห้าร้อยสามของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องมีพระเครื่องมาชุดใหญ่ๆเลยนะพี่นะ ให้ได้เลือกรับดูรับชมกันนะคะ วันนี้ขออนุญาตขายเป็นคู่นะคะ ฟังให้ดีนะ ราคานี้ราคาพิเศษจัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะ ปิดที่คู่ละสองร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ <coughs> ฟังไม่ผิดนะ ปิดคู่ละสองร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ยังไงนะคะ ลองเตรียมปากกามาจดเลยนะ เพราะว่าวันนี้มีหลากหลายเลยนะคะ หลากหลายรายการเลยนะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวน้องมาเริ่มรายการที่หนึ่งให้เลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ น้องขอเริ่มที่พระสมเด็จก่อนเลยนะคะ วันนี้นะคะมีหลากหลายรายการนะคะ พี่ๆลองเตรียมปากกามาจดนะคะ อาจจะมีรู้ชื่อบ้าง ไม่รู้ชื่อบ้าง หลักบ้าง ย่อยบ้างนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ ขออนุญาตบอกเป็นหมายเลขรายการนะคะ พี่ๆลองดูนะคะ องค์นี้รายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ ขออนุญาตขายเป็นคู่นะคะ องค์เดียว ไม่ขายนะคะ ขายเป็นคู่นะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เอาที่รับได้นะคะพี่เพราะว่าบางทีหนูได้มาก็อาจจะมีตำหนิบ้างอะไรบ้างนะ ดูก่อนนะคะ ดูให้ชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบไม่ต้องปิดนะคะ พี่ๆนะ องค์นี้นะคะ รายการที่แปดนะคะ อันนี้ไม่ได้เลือกไม่ได้คัดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าหยิบขึ้นมาแล้วมีชำรุดบ้างอะไรบ้างนะคะ ไม่ต้องปิดนะคะ พี่ๆนะ อันนี้จะเป็นรายการที่เก้านะคะ ยกเว้นว่าถ้าพี่ชอบนะคะ พี่ชอบถึงค่อยปิดเนาะ เพราะว่าบางองค์ไม่ได้ดูจริงๆนะคะ นี่จะส่องให้ดูทุกมุมเลยนะคะ รายการที่สิบนะคะ รายรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้า รายการที่สิบหก ขออนุญาตบอกเป็นหมายเลขรายการนะคะ เป็นพระสมเด็จ <coughs> รายการที่สิบเจ็ดหลวงพ่อคูณ ปีสองห้าสามเก้านะคะ คูณทรัพย์แสนล้าน รายการที่สิบแปดนะคะ พระซุ้มกอ รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสามนะคะ หลวงปู่สิน วัดละหารใหญ่ <coughs> รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ หลวงพ่อรวย รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ หลวงพ่อเอีย วัดบ้านด่าน รายการที่ยี่สิบแปด หลวงปู่ศรีจันทร์ วัดศรีสุทธาวาส เลยหลง จังหวัดเลย รายการที่ยี่สิบเก้า พระสมเด็จ รายการที่สามสิบ หลวงปู่แหวน รายการที่สามสิบเอ็ด เหรียญจอบ หลวงพ่อเงิน ปิดคู่นะคะ ปิดคู่นะคะ อี พี นี้นะคะ ปิดสองรายการนะคะ สองร้อยบาทนะคะ ขายเป็นคู่นะวันนี้นะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เหรียญพ่อท่านเขียวนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ สี่ห้า เดี๋ยวลองหยิบเป็นหลวงพ่อเงินก่อนนะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบห้า รายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบเก้า หลวงพ่อขอม รายการที่สี่สิบนะคะ พระปิดตา รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ พระนางพญา สี่สิบสองนะคะ พระลีลาไหมคะองค์นี้ สี่สิบสามนะคะ หลวงพ่อปาน วัดป่าแดงเหนือนะคะ สี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะคะ <coughs> กับผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวง สี่สิบห้านะคะ หลวงปู่ค่ำ วัดวังว่าจังหวัดระยอง สี่สิบหกนะคะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระนะคะ สี่สิบเจ็ดนะคะ หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ สี่สิบแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นสมปรารถนานะคะ ปีสามหก สี่สิบเก้านะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่ง ห้าสิบนะคะ เป็นพระองค์น้อยๆ แต่เนื้อผิวดูเก่าดูสวยนะคะ องค์นี้ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองนะคะ ห้าสิบสาม พระมงคลเทพมุนี หลวงพ่อปากน้ำ ห้าสิบสี่นะคะ หลวงพ่อเดิม ใต้ฐานมียันอักขระนะคะ ห้าสิบห้านะคะ หลวงพ่อคล้ายนะคะ ห้าสิบหกนะคะ หลวงพ่อกัน วัดเขาพระ นครสวรรค์นะคะ ห้าสิบเจ็ดนะคะ หลวงพ่อบุญมีนะคะ ห้าสิบแปดนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ ห้าสิบเก้านะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ หกสิบนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะ หกสิบเอ็ดนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืด อันนี้ออกวัดสแกนะคะ หกสิบสองนะคะ เป็นเหรียญ หลวงพ่อโสธรสองหน้านะคะ หกสิบสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพ หกสิบสี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ หกสิบห้านะคะ หลวง ปู่ทวดนะคะ หกสิบหกนะคะ หลวง หลวงพ่อกันนะคะ หกสิบเจ็ดนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ หกสิบแปดนะคะ พระคุณแผนนะคะ หกสิบเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ รวยทวีโชค รายการที่เจ็ดสิบนะคะ พระคง เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ พระเจ้าตากสินนะคะ เจ็ดสิบสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะคะ รุ่นมหาปราบ เจ็ดสิบสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะคะ เจ็ดสิบสี่นะคะ เหรียญเหนือดวง เจ็ดสิบห้านะคะ เป็นเหมือนพระอุ้มบาตรนะคะ <coughs> เป็นพระกิ่งนะคะ อันเนี้ย รายการที่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังรอห้า เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ องค์นี้มีเลขโค้ดใต้ฐานนะคะ เจ็ดสิบแปดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทวดนะคะ องค์นี้พิมพ์สวยๆเลยนะคะ วัดช้างให้นะคะ จมูกโด่งๆ หน้าคมๆเลยนะคะ รายการที่ เจ็ดสิบเก้านะคะ หลวงพ่อรวย รายการที่แปดสิบนะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจาน เหรียญมังกรคู่นะคะ องค์นี้รายการที่แปดสิบ รายการที่แปดสิบเอ็ดนะคะ พระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวแห้งๆสวยๆนะคะ องค์นี้ แปดสิบสองนะคะ รายการที่แปดสิบสามนะคะ พระปิดตามหาราบ วัดทุ่งน้อยนะคะ จังหวัดพิจิตร แปดสิบสี่นะคะ พระสมเด็จนะคะ แปดสิบห้านะคะ หลวงพ่อแย้ม แปดสิบหกนะคะ พระคุณแผน แปดสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระพุทธรูปนะคะ ขนาดห้อยคอนะ สวยๆนะคะ มีอุดกิ่งด้วยนะคะ แปดสิบแปดนะคะ พระอาจารย์จั่นรุ่นหนึ่ง วัดหัวช้างนะคะ รายการที่แปดสิบเก้านะคะ หลวงพ่อคำมีนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ วันนี้ขอเปิดที่เก้าสิบรายการก่อนนะคะ เอาเป็นพระสมเด็จเกศชโยนะคะ องค์นี้เนื้อผิวสวยๆเลยนะคะ เป็นรายการที่เก้าสิบนะคะ ก็ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวสำหรับที่เหลือติดตาม อี พี หน้านะคะ พี่ๆสวัสดีค่ะ